สว่างแล้วครับ โอ้วันนี้หนาวหนาวมาก เงียบกริบถนนไม่มีรถวิ่งเลยครับ เงียบกริบ ว้าว ร้านยังไม่เปิดตี 4กว่าแล้วตี 5แล้ว ได้ตี 4กว่าแล้วครับ เงียบเงียบเสียงไก่ขันอยู่ ว้าว วันนี้วันอะไร วันนี้วันอังคารครับ อังคารแล้ว อังคารตอนเช้า ตอนเช้าครับ ว้าว จอดปกติ เงียบหน่อยวันนี้อังคารตอนเช้าแล้ว อังคารวันอังคาร โอ้ มีรถมาคันเดียว